มาแล้ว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 อุ้ยเกือบ ปลาตะเพียน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นป่าน้ำมันการพี่น้องโอ้โหครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มพี่น้องมื้อนี้ครับ เอามามองเก้านี่แหละครับผมหมายเด็ดตรงนี้มันจะเอา8 ศอก 3 เส้น N20 พี่น้องเอา3 เส้นเลยพี่น้องคัดปลาเลยครับผม นะจะสิหมานบ่หมานลุ้นน้ำกันครับ ยอดำทำงานบ่พี่น้อง
เออไปแล้วไปแล้วโดด <laughs> โอ้ อุ้ยหมุยตัวปลาไหม
คือคัดปลาเลยพี่น้องตัวนี้ ตัวงามเลยครับ ตัวหน่อยก็เฮียไป ใส่สองเส้นเชิงมันก็หัวเสียบครับ
มันต้องเขย่ามันเขย่าไม่ได้ละติดครึ่งตัวไปแล้ว
ขา
เอาติด ไปแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่น้อง แต่ว่าหลายเขาเป็นยังพี่น้อง
เอ้าลวงหมด
ตัวงามครับ โดดรถพี่น้อง ตึกแล้วครับ
ไปแล้วหนึ่ง อู้อู้หัวเสียบ
ไปแล้ว
เอากระเด็นเลย
ขนาด3 เซนก็ยังหัวเสียบเลย
ขนาด 3 เซนหัวเสียบอยู่
ตัว3 เซนมันก็ยกง่ายพี่น้อง ปลาตัวงาม
ปลาหมูบ่ติดเลยวะ
อยู่นะ
ไปแล้วหนึ่ง
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว ใส่3 เส้นเป็นผู้ผอบหมูพี่น้องเลย
<laughs> ปลาหมูคือจะไม่ติดแล้วมั้งเนี่ย อืมแล้วเนี่ยมีโดดขึ้นบกเลย ไปแล้วนึง
แล้ว
โอ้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 
นี่มันต้องรุ่น
นี่ปลาหมู
มันต้องรุ่นนี่พี่น้องมันยังอยู่
<laughs> ปลาหมูปลาหมู
มันโอ้ยพอ ที่อยู่มันก็มีหรอกมันใส่ยอดทีก็นี่
อืม
แต่มันได้มากโตงามเลยพี่น้อง
ตัวใหญ่เลย ตึกแล้วตึกแล้ว
ตึกแล้วตึกแล้ว
ตึกแล้ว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 โอ้ยไปอีก
โอ้ยยังบ่ทันอีกน้องเลย ยังบ่ทันอีก ขนาด3 เส้นยังเอาบ่ทัน
<laughs>
ย่อแห้งหายแห้งยกง่ายเลยพี่น้อง
อืมแมน ดูขนาดตัวปลาด้วย
ไปเบิ่งปลานะมันห่างไปหมดเลยปลากันนี่กันเลย
<laughs> ปลาตัวน้อยไซยอหางก็ไม่ไหวนะ
ปลามันอยู่ เบิ่งสถานการณ์นะพี่น้อง เบิ่งตัวปลาครับมันจะ2 เส้นเชิง ตัวนี้ผม3 เส้นเลยปลามันก็พออยู่นี่ครับรุ่นนี้2 เส้นเชิงอีกขามันหัวมันเสียบนะครับพี่ชานเขย่า3
ติด
เส้นเนี่ยได้หน่อยก็สร้างมัน นี่
โอ้ยล่วง ตึกแล้ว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 โอ้
โอ้
โอ้
เหลือซ้ำอีกแล้วโอ
โอ้้ย ตายยังวะนะ โอ้ยตีน้ำกระจุยเลย ปลาอะไรจ้ะน่ะ มาข้าวยอนี่ <laughs> ปลายังบวนมาโอ้ยอย่าดัง โอ้ ปลาหมูล่วง ยุงนอก อุ่นน่ะล่วงเลย ตัวใหญ่
โอ้
เอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้โอ้โอ้ มีมัง
ยัง
หมูติดข้างนอกเยอะ ข้างนอกหรือข้างใน
โอกาสมัน
<laughs> โอ้ยล่วงเลยปลาหมูไปแล้ว <laughs> ล่วงไปแล้ว
ไปละ
ติดข้างนอกอ่ะ
ไม่ได้ประมูลต้องใส่2 เส้นคืนครับ
โอ้ปลาอะไรวิ่งออกไปเลยโอ้เร็วๆ มาแล้วมาแล้ว
ตัวอีมัง แต่ว่าปลาตะเพียนนะพี่น้อง
<laughs> เนื้อมันจะแน่นกว่ากัน
มันแต่ว่ากันนะ ลูกเนี่ยนะปัก ผ่ายังเอามาบวยอย่างนี้
ตึกแล้ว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 
ตึกแล้ว เดี๋ยวปู
ทะลุให้แซ่เลย หลวงมด ไปแล้วไปแล้ว
เหลือเยอะเหลือ
ล่วงตรงขาดังปุก
เอาเสียแล้วพี่น้องมา
อ๋อเดี๋ยวแดดเดี๋ยวหุบอยู่ ขี้เมฆมันหลาย
โอ้โห
ปืดยืดมาแล้วยืดมาแล้วยืดมาแล้วโอ้ย โอ้ ปลาหมู
ตรงนี้นะ
ต้องอย่างนี้ถึงจะอยู่
ดู
<laughs> เอาตัวใหญ่ๆนี่แหละ โอ้รู้แล้วรู้แล้วน่ะ จับเออ
ปลาลิง
ฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหลือซ้ำกับพี่น้อง
<laughs> หยอตึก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 ขึ้นมาเลย
รู้ไปหมดแล้วครับผม
ยอแบบสั่นขึ้นมาเลย
ไปแล้วคลิปแล้วครับ
อึบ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 
คลิปแล้ว
เสียงรถไถอะไร เขาหยอบ่ มา งัดสิ อึบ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  ปลาหมูปลาหมู ปลาหมู โอ้ยล่วงเลย
เหลือ
จะบอกให้หันมาก็ <laughs> จะถอยก็ไม่ทันแล้ว
ปลาหมูปลาหมู ปลามันโยนคือตัวใหญ่เลย
ใช่เลย
ตัวใหญ่แล้วตัวไหน หามัน หักออกมาข้างนอก
นู่นไปแล้ว
มาแล้วครับพี่น้อง ไปเลย
โอ้ยไปอีกอือหือ
เออแล้ว
ยังจะไปอีกนะ รู้สึกว่าน้ำมันจะไหลแรงมาก <laughs> บุมบอมบุมบอมเลย
อึ๊บ
อุ๊บอุ๊บมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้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 ย
ปาก
ตรงรุ่นนี้นี่ โอ้ยเนาะตัวปลาไหม
ปลา ตัวสวยๆ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาอีกแล้วไปแล้ว
หมด
ไปหมด
โดดออกหมด <laughs> ตึกแล้ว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 
<laughs> มาได้อยู่ครับวันนี้ เสีย ตา บัวเอานะ
โอ้โอ้โอ้ ไม่พับปากกันไป หัวมันเฉียบข้างนอกไปแล้ว
ติดแล้ว
ปลาสร้อย โอ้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 
ทะลุ ติดแบบนี้มันก็เพลินฮะ
โอ้ เป็นหัวเสียบ
ติดนี่
<laughs> เงอ
มา
เออ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
โดดไปแล้ว
โอ้ยปลาหมูมาอีกแล้ว
ปลาหมู ขยับแห้งไม่ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้มาแล้ว เอาปลายังลวง <laughs> ดังตุ้ม
เบิ่งแน่เบิ่งแน่มันจะปลาหมูเลย
<laughs> ไม่ได้ดูหูนี่มีปลาอะไร ลวงดังต้ม เอาไปแล้วไปแล้ว โอ้ปลาอะไร
ไปแล้ว
เอาปลาสอยตัวโตนะเอาลวงลวงหมด
ไปจ้า 3 เซนสวยๆ
อึบอึบอึบ
ไปแล้วรู้
ไปแล้ว ลวงหมด เหลืออยู่สองตัว <laughs> ตอนแรกจะบอกสามตัวแล้วเหลือสองตัวเลย
หายยังล่ะ
อึบอึบ
ไปหมดไปหมด
โอ้โอ้โอ้ไปหมดเลย
โอ้ยปลาหมู แข่งตกปลา
เออ
ตกปลาที่
ทั้งยิงปลาทั้งสารพิ
ยกยอ ปลาครับมักใช้มันมากพี่น้องเลย
อึบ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 
ไป โดดไปอีก
เอาล่วงหมดเลย
ถึกปะไปแล้วครับ ไปแล้ว
มาแล้วไปแล้วไปแล้วหมดหมดหมด
หมดแล้ว หมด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 
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้โอ้ โอ้ตัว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  พ่อตัวตัว
เดี๋ยว หัวแข็ง
อืม
ปลาหมูมาตัวนึงครับรอบนี้ เป็นรถติดที่ตัวนี้
มัง
โดดไปแล้ว
ยอยุบก็ไปเลยไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วโอ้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 ปลาหมูหันมาหันมา
ตัวไง โอ้ โอ้ปลาหมู
เอาล่วงไปแล้ว
ดู มา
ปลาหมูเหลือตัวหนึ่ง
อยู่ไกล มันปลาใส่กินไปก่อน ปลาหมูนะ
โอ้ปลาไปเลยตัวใหญ่ด้วย ปลาตัวใหญ่ในที่ตักออกไปแล้ว วางไม่ดีอ่ะปลาปากมันเปิด มาแล้ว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  จึก
เดี๋ยวหกตัวพี่น้อง
โอ้ยตอนนั้น ตัวมันน้อยเนาะมันก็รู้ <laughs> โดดจงยงยงทะลุฟิวฟิวฟิวไปเลย
เห็นหน้าเห็นตาเลยบ่กระโหนี่ อึบ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้โอ้ปลาอะไร
กระมัง
ปลาอะไร
ปู
โอ้
แกงกระมังพี่น้อง ติดติล่า บ่เอาอะไรพี่น้องเอ้ย เป็นไง ตัวไม่ใหญ่เป็นไหนอะนะ นั่ง
ไปเรื่อย
อึบ อึบ โอ้ยไปดาบแล้วพี่น้อง
ปลาหมูหายไปเลยวะ
หายเลยบ่หายหรอกมัน
ในช่วงว่างมันที่ก็ไม่อยู่ยอ
มันอยู่ย่อมัน หลอดตายย่อครับตรงนี้
อีแปบโดดดองดองดองเลยโดนงับมั้งเลย
โอ้
เออมาแล้ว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 โอ้ยเกือบ ปลาตะเพียน ดูปลาดูปลาข้างใน
เอา
ตะเพียนอีกตัวหนึ่ง
เอ็ดเอ็ด
ติดกระดงหลัง
เฮ้ยใส่มั่งเป็นยังไงเป็นยังไง ป่างานแล้วมัน อย่างเป็นปลาอื่นนะพี่น้อง เพราะนี่มันเป็นคลองหลักเลยมันปลาไงมันก็หลายครับ ปลาเข้าไปยี่ซก นั่นกัน มาอีกพี่น้องตึกอีกแล้วครับ
เออโอ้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 
ไปอีกแล้ว
โอ้โอ้ปลาหมูปลาหมูปลาหมู ปลาหมูปลาหมูสองตัวพุ่น เร็ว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 
มันเป็นหมูพี่น้อง
ต้องดึงซะแล้วมั้งดึงดึงอันหลุดแล้ว
มันก็มีอยู่ครับพี่น้อง
เอ้า
มันตัวน้อยนะ ปลาตะเพียน เห็นไหม เห็นไหม
เอามันดีดออกแล้วดีดออก หันมางี้ <laughs> หันยาวมาเดี๋ยวดีดออกตัวมันโต ดีดไปเรื่อยเลยอะน้องดองดองดองไป จับเลยเออนะ
โอ้เสียงน้ำพี่น้อง
เสียงน้ำโหดร้ายมากด้วยนะ หมุนเป็นอะไรเลย
ไปยัง
จัก
ไปยัง ไปยัง
นี่ดิ ปลาตะเพียนละมั้ง ไม่ใช่เนี่ยปลามัง <laughs> มามันบวนบุ๊บอยู่เมื่อกี้ ปลาหมูปลาหมู เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
นี่นี่ แก๊งอีมัง
มา
แก๊งอีมัง อุ๊บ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 เอ้าเกือบ
สูงครับ
นี่ส่วนขอบเด้งกลับเข้ามา ไม่ได้ทุกรอบไง
ไปแล้ว นะพี่น้องเลย ทะลุ ผลงานวันนี้พี่น้องโอ้ยปลาหมูครับผม มีแต่งามๆพี่น้องปลาหมูตัวใหญ่ครับปลาสามเส้นครับผม ปลาสามเส้นครับปลาหมูลายปลาหมู
อ่น
อ้นครับผมขายไปโลกลัวเลยพี่น้องอันนี้เอากลับบ้านครับมาส่งเพิ่นปลาสอยก็90โลครับวันนี้หอดข้านค่ำมืดเลยเนาะ <laughs> เหมือนเลยพี่น้องหอดบ้านครับขอบคุณหลายๆพี่น้องเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับจะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ใจให้โชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม